อ๋อเพื่อนรักนักขุดทองไอ้พวกฟ้าเหลืองที่เหมืองทองไอ้พวกวีรบุรุษประตูหลังไอ้พวกเกคิง ไอ้พวกนักขุดเหมืองอะรวยกันใหญ่ดิไอ้สัตว์ไม่ได้อุ้มหลานชาตินี้ไม่ได้อุ้มลูกอะได้อุ้มตะเหลืองไอ้สัตว์ ไอ้พวกเกคิงอะไอ้พวกดาวแรกสองร้อยดาวต่อไปจ่ายแบบมิเตอร์อะ อ่ะอ่ะ
ห้าห้า
อ่ะ
ห้า
อ่ะ
ห้า ห้า
อ่ะ
ห้า
ไอ้สัตว์ มันน่าจะมีปุ่มคอนตอนห้านาทีนะเว้ยไปรอทำเหี้ยอะไรถึงสิบห้าโคตรทรมานเลยไอ้สัตว์ห้านาทีแม่งก็คอนได้ละ ทีนะเว้ย
แต่แล้วพวกมึงก็เล่นกันอย่างเงี้ยพอกูเลือกเดโวมา
อ่าเริ่มเริ่มเริ่มเอาใหม่เอาใหม่ขอพี่เขาเริ่มใหม่ดิ โดนปฏิเสธอย่างรวดเร็วไอสัตว์เร็วกับ สามจี ประเทศไทยไอ้เหี้ยโคตรเร็วเลยไอสัตว์ เฮ้ย ไอหัวห้องแม่งชื่ออะไรวะไอคนชวนกูมาเล่นน่ะ นอนแทงจบเกมนี้ไปกูกับมึงตัดญาติขาดมิตรกันนะเว้ยคือแบบไม่รู้จักกันน่ะไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอเขาจะเกมนี้ไปก็จะเสือกทะลึ่งชวนกูมาอีกนะไอสัตว์ โปรโมทอย่างกับเควันต่อยกันอย่างกับเคโลทีแรกกูก็นึกว่ามวยดังประจำปีที่ไหนได้แม่งมวยอปีประจำวันเชิญกูมาซะดิบซะดีเลยไอสัตว์เอากูมาแพ้สกอร์สิบเก้าต่อหกกูนึกว่าอบตหนองจอกเตะกับแมนยูเถอะไอ้เหี้ย มืออ่อนไม่เกี่ยวกับฮาไอสัตว์นี่ชักว่ามากมิยาบินี่มึงอะ ชักเบ้าจนเบอร์ตามีน้ำเข้าที่ไหนอะ ปากสันละลิกละลิกไอ้เหี้ย
มากลางคนติดยาวกันนะ
ไอ้พวกฟ้าเหลืองที่เหมืองทองอะ ไอ้พวกแบบ ไปตามร้านเกมแล้วแบบใส่กางเกงขาสั้นน่ะขาสั้นแล้วแบบมีควยโผล่มาหน่อยนึงอะแล้วทำท่าเป็นเกาควยอะเวลาเป็นหนังโป๊ะที่จริงไม่ใช่ชักว่าวกูทำบ่อย
มันรู้ดีเลยนะมึงเนี่ยใช่เลยนะมึงเนี่ย
โอ้ย ปกติเวลาเขาไปเล่นเกมกันเขาก็จะซื้อพวกขนมพวกน้ำโค้กมาตั้งไว้จอคอมเนี่ยมาของกูนี่กระดาษทิชชู่ห่อละหกบาทไอ้สัตว์
มึงเป็นหวัด
ชักว่าว นี่วัวไม่อยากบอกหรอกมันไม่สุภาพเท่าไหร่
เนี่ยอีนี่เนี่ยเขาควรมาให้อะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แน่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  แน่แน่อ่ะ
เนี่ยเนี่ย แล้วก็เป็นกันเงี้ยดูดิ
แน่ แน่
น่ะน่ะน่ะ
กูถามจริงเลยแลนลี่สาเหตุที่มึงรอดนี่มึงใส่พระอะไรหรือมึงไม่ได้บวกกับเขาวะไอ้เหี้ยเขาบวกกันตรงเนี้ยแลนลี่ยืนตรงนี้มึงคิดดูดิไอ้สัตว์ กูนึกว่าเน้นคำเถอะหนีโคตรเก่งเลยไอ้เหี้ยเรียกว่าทำไมแลนลี่อ่ะมึงน่าจะเรียกไนฮาวนะเนี่ยมาวิ่งเล่นแถวเนี้ยวิ่งเป็นสวนจตุจักรเลยไอ้สัตว์ กูนึกว่าไบฟอร์มัมปั่นเพื่อแม่เถอะไอ้เหี้ยไปทั้งแมป นะมังกี้ไอ้สัตว์เรื่องหาตีนนี่ถนัดเป็นไงตายดิไอ้สัตว์ไม่ถึงสามวิไอ้เหี้ยในมืออ่อนชักว่ามาก
ได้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  ได้ แล้วก็ไปตายกันแล้วนะ นะนะ
โอ้สภาพนี้อย่าเรียกว่าล่อตีนให้เรียกว่าวินาศกรรมมึงอย่าไปเรียกว่าล่อตีนเลยไอ้สัตว์สภาพมึงอะ
กูจะช่วยมึงเอง
เหมือนไอ้นั่นเลยเวียดนามกับไทยอ่ะหกศูนย์ไอ้เหี้ย อืม เสือกรู้เลยนะว่าเป็นบอลน่ะ
พี่บอกแล้วไง
หกศูนย์น่ะมันอาจจะเป็นเปตองก็ได้นะไอสัตว์ทำไมมึงรู้ว่าเป็นบอล
Too easy.
อ่ะแล้วมึงก็ทำแบบนี้ไงอ่ะ
อ่ะอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
อ่ะ บังกี้โอ้ย
ตอนนี้ใคร
ไอสัตว์นี่แม่ง
ทั้งนั้น
กูนึกว่าตู้กสิกรที่อยู่หน้าเซเว่นแถวบ้านกูเถอะไอ้เหี้ย อ่ะอ่ะ อ่ะมึงดูเนี่ยมึงดูเนี่ยบ้านเราหรือเปล่าเนี่ยไอสัตว์มึงดูวิ่งเป็นสนามกีฬากลางเลย
อ่ะพอกูกาดอยู่มังกี้ก็มาโยกของกูน่ะน่ะน่ะดูด้วย
อ่ะอ่ะกูสังเกตหลายทีแล้วไอ้เหี้ยน่ะ จบเกมนี้แม่ง ไม่ซึ้งเลยรสพระธรรมเลยกูบอกตรงนะไอ้เหี้ยกำใดใครก่อกำกระดอยชักเบ้าไม่เห็นโลงศพแสดงว่ามึงเข้าผิดศาลาชิบหายเลยไอ้เหี้ย พอจบแล้วจบแล้วชื่อเสียงที่กูสั่งสมมาโอ้ยสามสิบสี่ต่อสิบไอ้เหี้ยมีปุ่มคอนปะเนี่ยแปดนาทีเนี่ย
เฮ้ยเราไปวิ่งเล่นในป่ากันดีกว่า
เหมือนไปอ่ะกูไม่อยากเป็นอาดัมกับอีฟ กูยังมีเล่นไฮไฟอ่ะมึงแอบไฮไฟมาได้เปล่าเดี๋ยวกูทำสกรีนให้ กูทำสวยนะเว้ยสกรีนอ่ะกูใส่เพลงมันด้วยไอ้เหี้ยกูตายโอ้ยเหี้ย ใครเข้าไฮไฟกูอะไปถึงอะโอ้โหเพลงพิเศษเลยไอ้สัตว์โคตรทันใหม่เลย อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ยไม่มีความเป็นศิลปะเลย อ่ะ
เสกโมโนอะใช่ไหมเสกโมโน
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
เหมือนจะถึงนะ
เดี๋ยวไม่อยู่ขออีกสักดอกแล้วกัน
ไอเนี่ย อิเล็กทริกหัวควยเลยเนี่ยโอ้ จบแล้วจบแล้ว
โอ้
กูดูแล้วแม่งไม่เหมือนกูมาเล่น HON เลยไอ้เหี้ยเหมือนกูอยู่โรงฆ่าไก่อะ จะบีบจะตายจะคายก็ตายเหมือนเดิม หัวควยราชการหัวดอ
ไม่มันมันชวนมาแล้ว มันบอกให้รอหนึ่งคนหนึ่งคนนี่กูนึกว่าทีเด็ด
อ่ะ
มึงเอาใครมาน่ะ
ตอนที่มันบอกให้กูรอหนึ่งคนโอ้ไอ้เหี้ยนี่แม่งน่าจะเก่งเว้ยขนาดสี่คนยังรออ่ะมึงคิดดู
เออ
มึงไปดูคนที่แม่งชวนมาดิไอ้สัตว์ กูนึกว่าบัวขาวสมัยหกปีก่อนเถอะไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
บัวขาวหกปีก่อนมันเป็นสังคังไงกะละนังก็ฉามิที่ข้างขวาไงมันเลยขึ้นสังเวียนไม่ได้ไงเมื่อก่อนมันไม่ได้ชื่อบัวขาวปอประมุกนะเว้ยมันชื่อบัวลอยปอไข่หวาน
ไม่ใช่บัวลอยเจ้าเพื่อนยากหรอวะ
ทำไมจากข้าเร็วเกินไปใช่ไหมคนละค่ายอันนั้นอิมาเนนแอร์
ใช่
ไอสัตว์นี่ดูไปดูมาหน้าเหมือนอี้หลงเหมือนกันนะเว้ยไออี้หลงไอที่ไปต่อยกับบัวขาวอะไอหัวล้นๆอะไอเอโลเนียไอเล็กกิเนียอะไรเนี่ย
มับ
อือโอ้โหไอสัตว์นี่ปืนกูอ่ะเนี่ย ว่าบีบีกันยิงแม่งเปล่าวะเมื่อกี้ไอสัตว์ไม่เข้าเลยโอ้ยปืนกระบอกนี้จบศึกนี้กูจะไปขายเลยสัตว์กูจะช่างโลเลยไอ้เหี้ย เกมนี้มันมีการขายอวตารคืนเปล่า
พอเลย กูเลิก พอเลยกูเลิกกับเดโวละ มึงทำให้กูท้อแท้กับการเล่นเดโวมึงนึกดูอะกูเล่นมาเป็นร้อยแมตช์เล่นแต่เดโวนะ
อืม อืมของกูไม่ท้อแท้เฉพาะวิสเลจบเกมนี้กูจะจับวิสเลบวชชีแม่งเลยไอ้สัตว์ให้มันอยู่แต่ในวัดไม่ต้องออกมาเจอสาธุชนและญาติโยมทั้งหลายและไอ้นอนแทงหัวควยอะไรเนี่ยอย่าทะลึ่งชวนกูอีกนะไอ้สัตว์เดินผ่านหน้าบ้านกูจะเสิร์ฟให้กูจะเอาแม่งหน้าเน็ตเลยไอ้เหี้ย
กูจะกูจะลบเกมทิ้งเลยอะ
อืม โอ้ยอันนี้เต่าจริงปะเนี่ยกูนึกว่าอามาเกดอนเถอะไอ้เหี้ยโคตรถึกเลย แลนลี่ทำอะไรครับแลนลี่โอ้ยตีแรงยังไงสัตว์ตีแรงขนาดนี้เก็บแรงไว้ตดเถอะแลนลี่วิ่งเร็วลูกวิ่งแลนลี่รุ่ง โอ้ยเก็บแรงไว้ตดเถอะไอ้เหี้ยตีโคตรแรงเลยไอ้สัตว์
สมก็เป็นภาษาอีสาน ลี่เวไวแลนลี่
แลนแลนหำแลน
แลนลี่
พ่อมพือหยัดแม่ไตหัวดอนี่หัวดอแลนลี่
แลนลี่
อ่าเนี่ยอเดเตอร์เนี่ยถ้าไม่ต่อแล้วลีไอเนี่ยมึงชี้ใส่ถุงแล้วมาตักให้กูกิน
นั่นไง นั่นไง พูดเป็นอากาศครับ
เฮ้ย กูว่าฝั่งนั้นแม่งเติมบัตรทูมูฟซื้อเกาะแน่เลยว่ะ มันมีเติมพวกซื้อทูมูฟเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรอย่างงี้ป่ะมีป่ะเติมบัตรอ่ะ
กูจะแทงให้มิดเลย
โอ้ยเลือดสามพันกูจะตันร้อยยี่แม่งยังหลบอ่ะไอสัตว์กูจะตัน
เอา
damage ร้อยยี่มึงเลือดสามพันมึงอย่าหลบเถอะกูขอร้อง
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้นผมดิ้นสองดอกครับอย่าดิ้น
มามาไม่ต้องเล่นแล้วไอ้สัตว์เล่นไปก็ป่วยการฟังกูร้องเพลงดีกว่ากูจะฝากซิงเกิลใหม่เข้าสู่อัลบั้มงามตีนและญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายเพลงนี้กูแต่งสดๆเพิ่งเสร็จเมื่อตอนกลางวันนี้เองเนี่ย กูจะไปออกรายการชุมทางเสียงทอง
โอ้ยบอกตาหน้าเอาดีๆ
มันต้อง ตาหน้าเอาดีๆไอ้สัตว์ มึงยังกล้ามาพูดเรื่องเกมหน้ากับกูอีกเหรอ กูกับมึงอะถูกตัดขาดกันอย่างเป็นทางการเลยไอ้สัตว์ถ้าเป็นภาษาทางการเขาเรียกว่าหย่าขาดมันลูกเมียน้อยอะมึงเป็นแค่ลูกเมียน้อยแล้วตอนเนี้ยมึงเห็นเสกโลโซกับการไหมที่เขาหย่ากันอะอย่างนั้นเลยไอ้เหี้ย ขึ้นแบบขึ้นลงขึ้นศาลอะฟ้องศาลอะคดีร้อยล้านอะอย่างนั้นเลย นอนแทงชื่อนี้ อือกูจำจนกูตายอะยันลูกบวชอะชื่อเนี้ยไอ้เหี้ย คาเดเตอร์เมื่อเช้าเมียผัดม้าให้แดกเลยไอสัตว์โคตรคึกเลยไอ้เหี้ย
ตายเลยแรกๆกูนึกว่าดีเหอะดึงได้แม่งไปตายกันสี่ตัวเว้ย
อืม เอาไอเหี้ยนี่ตายแบบงงๆ
ไม่ตรงตา
โอ้ยไอสัตว์รักเพื่อนมึงจังกูถามจริงเถอะเพื่อนมึงคนที่มึงชนะไปอ่ะมึงยืมตังค์กันมาเพราะว่าไอสัตว์
เอาแยะ ไอ้เหี้ยมันจะไม่ให้เพื่อนมันตายไง รักกันจังเลย
โอ้ยรูปเกมเป็นอย่างนี้อิเล็กทริกมึงนี่ใจไม้แท้ละกรรมจริงๆมึงออกมาทำไมเนี่ยกระจกหกด้านเนี่ยมึงคิดว่ามึงจะได้ฆ่าเขาเหรอ
มันจะมาทำแคบหมูไงเรามาสอนวิธีทำแคบหมู
ตื้อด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 ึงตื้อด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 ึง โอ้ยไอ้จัด อืม อืมเออ เอ้ย ไอ้เหี้ยกูเห็นเลือดแล้วน้ำตากูจะไหลช่วงนี้ชี้นะหนทางเป็นหลุมเป็นบ่อผู้ว่าอยู่ไหนรู้แล้วแก้ไขด่วนครับเจ้านายตื้อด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 ื้อ โอ้ยขี้แปดร้อยสะเทือนยังไส้ติงอะไอสัตว์ ไม่ต้องทำมาหาแดกโอ้ยมังกี้เหรอนั่นน่ะกูนึกว่าลิงเขาสามมุก
มาเลยมึงมาเลย
นี่ไงมันมาแล้วไงมึงไปเรียกพี่เขามาทำไมอะ โอ้ยโอ้ยปวดแสบปวดร้อนโอ้ย ตัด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 พิกัดอันตรายห้าสี่สามสองกดเถอะครับเพื่อคนที่คุณรัก
ไปเร็ว
กดเร็วกดเถอะครับเพื่อคนที่คุณรักครับ วันสุดท้ายจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานไอ้เหี้ยไอ้นอนแทงไอ้คุย